เอาแล้วงานหยาบ ฝนตกเฉยเลยครับโด ตกแรงด้วย เรียบร้อยเลยบ่อดิน ปาร์คยองยองซี่เนี่ยเอารถออกไปนอนบ่อดินนะครับ ผมว่า ออกไม่ได้แน่นอน ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 3เกือบตี 4ตกแรงดูน้ำครับ ไหลเจิ่งนองมาจากโน่นอ่ะ งานหยาบแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันว่า พระยองยองจะออกมาได้ไหม <laughs> ตอนนี้ผมขำรอเลย ดินเหนียวนะครับบ่อดิน โอ้โหตกนานซะด้วย เป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย เดี๋ยว เราออกไปดูปาร์คยองยองซีครับพรุ่งนี้เช้าครับ แม่ ไอ้บอกมึงแล้วว่าอย่าออกไปนอนบ่บอกเจ๊อยู่ไหนล่ะ มันเกลียดดิ หาอันขู่ไปงุ้มถอยเสียรถเลยเด้อ ล้างรถแล้วจังออกไปกันเลยตกประมาณ3 วันนั่นนี่ บ่อดินดูสภาพพี่ยองเพิ่งล้างรถออกไปเมื่อคืน ยองน้ำท่วมครับพ่อยอง ผมว่าจะออกไปถ่าย คลิปเด็ดมันอยู่มันมาก่อน มาดูหน้าบ้านทีนี้ ตกแรงจริงๆครับ ตกนานด้วย ถ้าตกลงมาอีก วิ่งไม่ได้บ่อนี้นู่นแหละหลังเดือนเมษายน โอ้เน่าเลยหน้าบ้าน แม่ ขาดเลยตรงนี้ นี่น้ำไหลมาแล้วมันลงท่อหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้ลงอยู่ ลงท่ออยู่ มืด ตื้อ เมื่อวานนี่อบอ้าวมากก้อนเมฆเยอะมาก เมื่อวาน ยอง ให้นะให้ได้ยอง
และ
ให้นะให้ได้มันหง
มึงผู้ให้
นี่มึงเรียนบ่ได้แท้ เดือนเมษาก็เรียนบ่ได้หรอกกูว่า
เรียนบ่ได้เจ้าคนอย่างยังลม
ส่งให้ได้ติ
สู้ให้ ข้าวกินน้ำอยู่
เออเปลี่ยนน้ำออกคนละ เดือนเมษาคนละห้อง เอารถใส่ไปใหญ่รถเข้าบ้านมา ย่างไปไว้นะพยพรเอารถเนาะ
เออพ่อเกี่ยงเลยผม
ฮะ
ผมเกี่ยงเลย
เกี่ยงเลยดิ เดี๋ยวจะพาออกไปดูบ่
ตก ประมาณนั้นตี 2หรือตี 3
ย่างไปไว้ขางเฮี้ยมบักกันนั่นรถ ย่างขึ้นไปทางโน้น มึงว่าไอ้บ่ลุกจิ
เอ๊ะ
ไอ้ก็ลุกคือกัน
นั่นแหละ
ไอ้ว่าอยู่แม่กูบอกแล้วว่าจะออกไปนอนบ่วะ บอกว่าฟังเนาะ
หลังรถย่างนี้
เพราะว่าเมื่อคืนผมก็บอกยองบอกว่าอย่าออกไปอย่าออกไปมันดื้อเองเนาะ เมื่อตื้อเลยลินแล้วเนี่ยฝนลินแล้วเนี่ย ฝนลินละยองเนี่ย
ทางนี่ขาดสูงเบิด
เออว่าไปยังเขาเห็ดเอาไหม
มันนี่ตกจังมือได้
3 มื้อ 3 คืนเนี่ยเอ้ยประมาณ3 มื้อ <laughs> ผมมุตุว่า3 มื้อ 2-3 มื้อเนี่ยแหละ ตกอีกแล้วครับ ยังไม่ได้ไปไหนเลยครับฝนตกซะแล้วครับ เละตุ้มเป๊ะดูไม่จืด หน้างานทั้งบ่อดิน รู้จักไหมฝนตกอ่ะ ฮะน้องเกิดทันหรือเปล่าฝนตก รู้จักไหมจ๊ะฝนตกอ่ะ ฝนตก ฝนตก นอนซะ บรรยากาศกำลังดี นอนลงนั่นแหละ เดี๋ยวพ่อไปเอาที่แทะให้ ปกตินอนอยู่ตรงนี้ครับ จะร้องทั้งแหกปากทั้งคืนเลย ผมก็เลยให้ไปนอนตรงนั้น อันนี้ให้แทะ พอได้มีอะไรเคี้ยว อยู่นี่นะจ๊ะ ขี้ตา อยู่นี่เด้อ พ่อก็อยู่ข้างๆนี่แหละ พี่ยองก็ล้างรถอยู่นี่แหละ ฝนตกด้วยชบาไม่เคยเห็นฝนตก น่าจะเกิดไม่ทัน เดี๋ยวจะพามาดูสภาพบ่อดิน
เหลี่ยมมงเลยล่ะ
เรื่องเอาทอมาอุดไอ้นั่นเอาถังมาขอบทอตอนนี้ แม่งน้ำหงทีได้ตียองเนี่ย แม
แล้ว
่
ตอนไหนว่าที่แดงแต่ว่าเศร้าเลยจัด
เอ้ จี้กันไปบ้างกันด้วย ตอนลากกันแม้ว่าจะเอาคลิปเด็ดมี
ปุ่นเหรอห้อยหลากกันนี่จะห้อยหลาก
เด้ เอา
มีแต่ห้อยหลากเด่น
กันนี่
เขาสิแลนได้ทีนี่
บ่ได้เลย
ว่าได้ยังมาเนาะ
มึงไง
ห้อยหลากมา เยี่ยวกันเลย
โอ้ ยมันแลนบ่ได้ง่ายดอกนี่
มันหามือดีแหงบ่
บ่แห้งหรอกแห้งก็แลนบ่ได้บวม มีสวรรค์ลงโทษอะไรตรงนี้ ขี่ไถแห้งไหม
แต่ยังว่าทางนี้ไงเขาเรียกกันได้สบาย
ดูครับดู เละบนเละทางขึ้นทางลง
รถไฟมาปูนเอาบ่น่ะ
เขาจะเปิดตั้งไงพุ่น แล้วมันแห้งกันไม่ ฟังนี่ งั้นนั่งกันนี่หรอกเสมอหน่อยหนึ่ง ฝีมืออยู่ บอกยองมึงเขาไปนอนนี่หันบอกบ้าเอ้ยทันทีจะมานอนทั้ง
บัว ว่าเดียน
ว่าจอด
ถ้าฝนตกว่าสิยับรถออกดิ รถมันดีจบซ่านมันคิด
เอ้ยรถสตาร์ทติด รถมันดำอ่ะ มันไปยังเปิดแอร์
บัว
น้ำมัน
น้ำมันอันนั้น
น้ำมันหน่อยมันเอียง
มันนั่นลงเขา มันเอียงแบบนี้
รถไฟโค
รถดำ
โอ้ ดูสิครับท่านผู้ชมครับ เละตุ้มเป๊ะไปหมดเลย บ่อดินของเราก็ ฝันสลายไปแล้วนู่นแหละหลังสงกรานต์ ต่อไปนี้ก็น่าจะวิ่งกับยายขี้เหนียวไปก่อนเฮ้ย ประตูกับหน้าต่างคือบ่ปิดเลยเจ๊ หน้าต่างเราไม่ข้อบ่ปิดอ่ะ
กระจกกันล็อกบ่ได้นะ ล็อกรถล็อกบ่ล็อกกระจก
ปิดบ่ได้ค่อยๆย่องไป
จำมาไปทางผมว่าไปเดียว
มันเจียรถอยู่ไสล่ะ เจ๊ หน้าต่างไม่ได้ล็อกครับหน้าต่างลืมล็อกมัวแต่คาสายคันเร่งมัน แบบนี้วิ่งไม่ได้ครับอีกนานเลยแหละนานโขเลย เราจะวิ่งได้ เพราะว่ามัน ดินเหนียวเนาะ เละตุ้มเป๊ะเลยดินเหนียว อันนี้เราจะลงไปเอาเครื่องนะครับที่กรุงเทพ ที่ธัญญะบ้านพี่เก่ง มันเล่นซะแบบน้ำเจิงนองเลยอะ นอกจากว่าต้องเปิดทางใหม่ วิ่งลงนู่น ไปนู่นอันนี้คงเรียบร้อยแล้วนี่ แตะไม่ได้แล้วนี่ ดินพวกนี้โดนน้ำทำไมมันเป็นอย่างนี้เนาะ เฮ้ยเบิ่งไง พี่น้องเอ้ย ดูหน่อย ดูมันลากกัน น่าจะเอารถไปโคลากเนาะ เนี่ยถ้าเป็นผมนะ ลากออกมาตรงนี้นะปืด ปืด ไปนู่นเลย แมคโครดันท้ายไปนู่นแหละ รถไถ กว่ามันจะลากไป เป็นทุกบ่อครับ แต่บ่อผมมันหนักสุด เพราะดินเหนียว ดินเหลือง อุตส่าห์อ่านเกมไม่ว่าจะได้งานเหมากล่อมๆซะหน่อย เจอทั้งหน้างานเจอทั้งบ่อเลยครับ ไอ้ข้างล่างยิ่งเละไปใหญ่เลยอ่ะ ดีนะแปลงนี้ที่เสร็จเนี่ย ที่เราขุดก่อน อย่างน้อยๆก็เหลืออีกหลายเดือนอยู่ก็จะได้ทำนา ตากแดดไว้นี่แหละ เนี่ย ตรงไหนที่มันเป็นร่องรถก็ มันถ้ามันไม่ตกซ้ำลงมาอีกก็น่าจะไม่เป็นไร น่าจะซึมๆแต่ข้างบนนี่ไม่บวมนะแต่ข้างล่างนี่บวมครับ ต้องหาทางออกใหม่ครับข้างล่าง เตะ ดันเปิดน้ำออกสั้นไหม เต้ดันเปิดน้ำออกจาก ตัดคันคูเขาเลยอ่ะ เนี่ยวิ่งตรงนี้ก็ได้นี่ แต่ผมไม่รีบหรอกบ่อยาขี้เหนียวก็มี ถ้าตรงนี้มันเละก็ทิ้งมันไว้นี่ครับ ผมกะว่าจะเดิน รถไปโคขึ้นไปจอดตรง บ้านคนนั้นก็ เดินเดินลัดๆขึ้นไปนะ ไปจอดแล้วก็ จอดไว้สักเดือน เดือนหนึ่งนะ ถึงจะได้ดูดิ เต้เต้ถอยมานะเต้ ถอยมาเลย เละไปหมด ทางขึ้นทางลงอู้น้ำยังไหลอยู่ตัวนี้ น้ำยังไหลอยู่เลยครับ ดีเนาะฝนตกมาก็จะไหลออกมานี่ ไหลนี่ ไปนู่น ถ้าเมื่อเช้านี่มาถ่ายทำเนี่ยโอ้คลิปเด็ดเลยครับเนี่ย ผมตื่นไม่ทันไอ้ยองมันออกตัวมันรีบกลับก่อน ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้านะครับ นั่นแหละที่ธัญญะ น่าจะไลฟ์สดนะตอนไป ไลฟ์สดไปด้วยนะครับถึงจะสนุกเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับสวัสดีครับ